ในการสร้างแรงบันดาลใจ และโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้สำเร็จนะคะ ขอเชิญ
เราเป็นธุรกิจที่เป็นรูปแบบแบบเมตตาทุนนิยม นั่นหมายถึงว่าประกอบการให้มีกำไรแต่ว่าก็มีความเมตตากับผู้คนด้วย ภายใต้พันธกิจเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ดีขึ้นและยกระดับสังคมให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ
และได้มอบรางวัลให้กับบริษัท ซัคเซสมอร์ บีอิ้งค์ จำกัด มหาชน
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเป็นตัวแทนรับรางวัล Corporate of the Year นะครับ 2024 ให้กับ ซัคเซสมอร์ บีอิ้งค์ จำกัดมหาชน ซึ่งถือว่าเป็นคุณค่าที่องค์กรข้างนอกที่ชื่อ The People เนี่ยมองเห็น จากการทำของพวกเราที่ผ่านมาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมก็ขอชื่นชมพลังของทุกคนว่า นี่เป็นสิ่งที่เราทำมาอย่างต่อเนื่อง ในการช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน และมีสังคมข้างนอกมองเห็นพร้อมกับส่งพลังกลับให้เราด้วยการมอบรางวัลนี้ครับ นี่ถือว่าเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนก็มีกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ในการที่จะทำพรุ่งนี้ให้ทะลุขีดจำกัดยิ่งยิ่งขึ้น ช่วยกันสร้างเรื่องราวและทำเรื่องราวที่มหัศจรรย์ให้ปรากฏขึ้น ผ่านภารกิจการช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน เป็นคนดีคนเก่งของสังคม เพื่อช่วยกันยกระดับชีวิตของตัวเองของครอบครัวของทีมงานขององค์กรของชุมชนของสังคม และประเทศชาติต่อไป นี่คือความภาคภูมิที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราครับ อยากให้พวกเรารับไว้ทุกๆคนเลยนะครับ เยี่ยมครับ